อีกครั้งหนึ่งในโลกของการทำงาน ดี เจ ไอ ได้นำเสนอนวัตกรรมใหม่ โดยการเปิดตัวโดรนในระดับ Enterprise ใหม่ ชื่อว่า Matrix สามร้อย อาร์ ที เค ที่มาพร้อมกับ Zenmuse P วัน ตัวใหม่ เป็นการปลดล็อกขีดความสามารถในการทำงานต่างๆที่มากขึ้น พี วัน เป็นนวัตกรรมรวมกล้องแบบ Full Frame เข้าด้วยกันกับเลนส์โฟกัสคงที่แบบเปลี่ยนได้ โดยการใช้งานร่วมกันกับระบบกันสั่นสามแกน สิ่งที่คุณจะได้มันคุ้มค่ามาก กับการออกแบบที่ใช้ทำงานโดยเฉพาะสำหรับการรังวัดจากภาพถ่าย และเป็นครั้งแรกที่ ดี เจ ไอ ใช้เซ็นเซอร์แบบ Full Frame ซึ่งจะให้คุณภาพของภาพความละเอียดสูงถึง สี่สิบห้า ล้านพิกเซล ในการถ่ายภาพในแต่ละครั้ง กล้องสามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงของพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆได้ ด้วยการบินสั้นๆ เพียงแค่ สี่ เที่ยวบิน หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที เพื่อเก็บรวบรวม Data ข้อมูลในพื้นที่ สิบ ตารางกิโลเมตร สำหรับภาพ สอง มิติ มากไปกว่านั้น พี วัน สามารถซิงค์ข้อมูลระหว่างกล้องและระบบกันสั่น ผ่านการควบคุมด้วยระบบ อาร์ ที เค เพื่อส่งข้อมูลกลับมาด้วยความแม่นยำสูงระดับเซนติเมตรเลยทีเดียว ด้วยกลไกระบบชัตเตอร์ ด้วยความเร็ว shutter speed หนึ่งส่วนสองพัน วินาที ป้องกันการเกิด Jello Effect ทำให้ภาพที่ได้คมชัด แม้ว่าจะเป็นการบินถ่ายภาพด้วยความเร็วที่สูง ซึ่งสามารถทำได้แม่นยำในระดับสเกล หนึ่งต่อห้าร้อย ตามมาตรฐานของการสำรวจที่ดิน ด้วยการจับภาพเฉียงอัจฉริยะสามแกนของระบบกันสั่นที่มีความยืดหยุ่น ทำให้การถ่ายภาพแนวเฉียงง่ายขึ้น และให้คุณสร้างแบบจำลองสามมิติที่มีความแม่นยำสูงได้อย่างรวดเร็ว ในบางพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงความสูงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ต้องเปลี่ยนแนวเส้นทางการบินตามภูมิประเทศบ่อย เพื่อที่จะได้ทำการบินได้อย่างปลอดภัย ก็ยังสามารถให้ภาพแสดงผลของข้อมูลออกมาในระดับที่มีความแม่นยำได้ดี การสำรวจทางธรณีวิทยาแบบดั้งเดิม ต้องอาศัยทีมงานในการโรยตัวบนเชือก และอาจได้รับอันตรายได้ แต่ในปัจจุบันด้วย Matrix สามร้อย อาร์ ที เค และ พี วัน กับงานสำรวจทำแผนที่สำหรับการวัดระยะวัตถุต่างๆ มีความง่ายมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาสูงชัน หรือภูเขาที่กว้าง ก็สามารถทำโมเดลแผนที่ออกมาในระดับความละเอียดขนาดมิลลิเมตรได้ ใช้เพียงอุปกรณ์ สอง ชิ้นนี้สำหรับการสำรวจต่างๆ เพื่อที่จะทำแผนภาพ สอง มิติและ สาม มิติ ในการสร้างข้อมูลจากภาพแต่ละโครงการได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่การออกแบบ การตรวจสอบ และการบำรุงรักษา และในเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการข้อมูลตอบสนองอย่างรวดเร็ว เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจสำหรับทีมงาน เมื่อใช้ร่วมกับ ดี เจ ไอ Terra สามารถช่วยแก้ปัญหาฉุกเฉินที่เกิดขึ้นให้กับทีม ด้วยการให้ข้อมูลทางแผนที่แบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เพื่อการตัดสินใจอย่างทันท่วงที Zenmuse P วัน และ Matrix สามร้อย อาร์ ที เค นับเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่มีทั้งความแม่นยำ ทั้งเป็นอุปกรณ์ที่ชาญฉลาด ใช้งานง่าย และมีความปลอดภัย เพื่อเป็นมาตรฐานสำหรับการใช้อุปกรณ์ในการสำรวจพื้นที่ในรูปแบบใหม่ๆ สำหรับคุณ